สวัสดีครับคำว่า where W H E R E หมายถึงที่ไหน ซึ่งปรากฏอยู่ในคำถามหลายคำถามที่เราใช้อยู่เป็นประจำ สมมุติว่าคุณเป็นเจ้าหน้าที่และต้องถามฝรั่งว่าคุณเกิดที่ไหน จะถามว่าอย่างไรครับ เราทราบแล้วว่า where แปลว่าที่ไหน แล้วคำว่า born B O R N คือเกิดครับ ดังนั้นต้องถามว่า where were you born? Were เป็นอดีตกาลของ verb to be นะครับ เราต้องใช้อดีตกาลเพราะการเกิดของคุณเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตครับ Where were you born? พูดตามผมนะครับ Where were you born? และถ้าชาวต่างชาติถามเราว่าเกิดที่ไหนต้องตอบว่าอย่างไรดีนะครับ จะตอบอย่างไรก็ต้องตอบเป็นภาษาอังกฤษอยู่ดี เราจะตอบว่า I was born in Thailand หรือ I was born in Chiang Mai หรือ I was born in Korat นั่นก็คือ I was born in แล้วตามด้วยชื่อจังหวัดหรือเมืองที่คุณเกิดตามความเป็นจริงนะครับ อย่าลืมนะครับ Where were you born? คุณเกิดมาที่ไหนครับ